นี่ไปซื้อกับข้าวกับปลาอะไร
ซื้อสามโมงครึ่ง ซื้อสามโมงครึ่งตลาดนั้นรู้มารู้
อืม ก็เจอโปรนะครับ ผมก็ เอส จี เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีโปรเยอะนะครับ ก็ใครที่ใช้โปรก็เลิกโปรกันนะครับ ก็เป็นสิ่งแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับทำให้จาก เอส จี คนหายไปเยอะมากนะครับ ไปเล่น เอส จี อื่นนะครับ ก็อย่าง เอส จี สองร้อยยังไม่มีคนโปรอ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมบอกไปโปรปุ๊บเลยอะ เอส จี สองร้อยยังไม่มีคนโปร แต่ก็ที่ผมเข้าไป เอส พี ยังไม่มีคนโปร เอส พี อ่ะ แล้วจุด ที บี เอส จี นะครับ แล้วจุด ที อี ที อี เออไม่ถูกอ่ะ น่ะยังไม่มีคนโปร ถ้าเข้าไปโปร อ่า ถ้าอยากให้แบบว่าอยากให้มีแอดเข้ามาคุมแบบเนี้ย อ่าหรือว่าใครโปรปุ๊บ เตือนแบบนี้ อ่า เตือนก่อน อะไรแบบนี้นะครับ ก็อย่าโปรกันแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็จะจบคลิปไปกันหน่อยแล้วกัน จบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดแชร์คลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อ่า ก็ก็ได้เป็นกำลังใจให้ผม น่าจะรู้นะครับ บางคนไม่รู้ อ่ะผมพูดเลย ให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ แป๊บแป๊บไม่สวย ไม่สวย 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 ท่าไม่สวย ท่าไม่สวย ก่อนไปก่อนไปก่อนไปท่าไม่สวยก่อนไปก่อนไปอู้จู้โอ้ ไปแล้วบ๊ายบาย ชุบ